มันคือผักกวางตุ้ง อันนี้หมู เพื่อนบอกว่ามีกับข้าวเรามีเยอะมาก
3,058,625 อย่าง
ผักต้มอะ ต้มจืด ปลาโกปลากระป๋อง
ก็คล้ายๆเดิมอะ
เดี๋ยวรอข้าวก่อน
ชอบปะเนี่ย ก็ชอบ ชอบก็บล็อก ชอบก็บล็อกแสดงว่าเขาชอบเขาบล็อก
อ๋อแสดงว่าเขาชอบเขาเลยบล็อกเราใช่ไหม
ก็ชอบก็บล็อกไง
เออแสดงว่าเขาชอบ
แสดงว่าเขาชอบเรา
ถ้าเขาทักมาแล้วเขาไม่ได้ชอบ
ใช่เขาทักมาเขาไม่ได้ชอบเราจริงๆ ถ้าคนที่เขาชอบเราจริงเขาชอบเราอยู่ในใจเขาจะไม่แสดงออก ใช้จิตสื่อกัน เอาปลาดุกด้วยไหมลูก
ฮะ
ปลาดุก
มีปลาดุกด้วยเหรอ
มีผัดปลาดุกของพ่อด้วย
เอาค่ะ พี่กินกับหนูไหมเนี่ย
กินดิ
อร่อย
พ่อหิวยัง
หมูสามชั้น
พี่กำลังคิดอยู่ว่าพี่ควรจะทำยังไงกับ น้ำมันที่มาจากหมูนี่เลยกันละ พี่ไม่ควรเอาข้าวคลุกเนาะ
อ่ะข้าวคลุกอร่อย
โอ้ยไม่เอานะกลัว
มันอร่อยจริงนะ
ใช่ก็อยากทำแต่ก็กลัวไง เราไม่เคยออกกำลังเลยอะ แต่เดี๋ยวจะเดินไปซื้อแป้งโกกิแหละ
หนูเดินไปถ่ายเอกสารด้วยเพราะว่า
เออไม่ได้จัดไปด้วย
เดี๋ยววันที่9เอาไปหาหมอไปอุลตร้าแมนกัน
เพราะวันนี้พี่ทำไส้นั้นเสร็จแล้ว
ผัดปลาดุก
อุ๊ย
เดินทั้งวัน
ยังไม่ได้ถ่าย ไว้ถ่ายไว้เพิ่มอีกหน่อยแล้วกันจะได้ลง TikTok ได้ ตอนที่มันเสร็จแล้วนะ แลบลิ้นทำไมอ่ะ
ไปดูใน YouTube ด้วยนะ ตามได้ทั้ง YouTube Instagram นะคะ TikTok หรือใน Facebook ก็ได้ กดติดตามได้หมดเลย บ๊ายบาย